สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง พามายามบ่วงครับมื้อนี้ <coughs> นี่ครับ เป็นหมายข้างห้วยนะครับ ตีนสะพานเลยคือนี่แหละ ไอ้นี่ผมคิดว่าน่าสิอยู่ 100% นะพี่น้อง หมายที่ว่าคนมองข้ามละมั้ง หรือว่าเป็นช่วงนี้ที่ว่าเขาเซาหาหนูแล้วครับพี่น้อง มันหายากหลายเขาก็บ่อยากหาหรอกพี่น้อง เหลือแต่ผมเนี่ยครับ <coughs> ดักไว้สามอันพี่น้องเอ้ย ที่นี่ มาลองเบิ่งมันสิถืกให้บ่ เส้นนี้คนก็กวนเช้ากวนแลงอยู่พี่น้องเอ้ย แลกมิดซีดีพี่น้องเอ้ย หมานมาแล้วพี่น้องเอ้ย บักใหญ่เลย ผมว่าแล้วนี่ตัวใหญ่วะ เอ้ย บักเอฟ บักเอฟ บักเอฟครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งหางครับ อ้าวเถอะ ในการพี่น้อง ผมว่าจะมาตั้งเมื่อคืนแล้วพี่น้องเอ้ย <coughs> ทางแล่นพี่น้อง ดูนะ หุ่นอยู่ข้างบนพี่น้อง โอ้ย กัดเต็มเลย คิดไว้แล้วว่ามันสิตัวใหญ่หนู <coughs> นี่มีฮอยกินเสยพี่น้องเอ้ย นี่ทางลงมาเนี่ย ลงมานี่เราแยกมันลงนี่กินน้ำนี่ ฝั่งหนึ่งแยกมาทางนี้พี่น้อง สามอันในตัวหนึ่งครับมื้อนี้ โอ้ หมานแต่ไม้แรกเลยพี่น้องเอ้ย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ คือว่าสิถืกช่วงดึกๆ อยู่ดอกตัวนี้ บ่ถืกตะเว็นดอก ว่าเลือดยังนั่นอยู่พี่น้อง ใหญ่คัก ไปเบิ่งหมายต่อไปครับผม ยังมีอีกรุ่นอีกหลายอยู่ครับผม ครับผม เบิ่งหมายนี่ครับผม หมายนี่ครับ ดักไปสองอันครับ มันงูตายพี่น้องเอ้ย จักงูหยังบ่ งูสิงวะ อุ้ย อุ้ย <coughs> ไม้นี่ก็คิดว่าน่าสิอยู่เด้พี่น้อง เห็นฮอยขี้ฮอยนั่นอยู่เด้ ว่าติ่งบ่นี่ อันนี้ก็ได้ โอ้ย ซีดีพี่น้อง เห็นฮอยหางออกมาอยู่เด้เมื่อคืนน่ะ หนูก็หายากแล้วครับซุมื้อนี้ กว่าสิหาได้แต่ละตัว น้องเอ้ย ขี้ฮอยหยังใหม่ๆ อยู่เด้ ดีดจั่งซั้นเนาะ เนาะบ่วง โอ้ อิหยังล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ ฮอยเลือดอาบพี่น้องเอ้ย บ่อยู่ โอ้ย นี่ล่ะผลของการที่ว่าบ่มายามยามคืนนี่น้อง โอ้ย สิบ่ตายอยู่แถวนี้ติวะ เดี๋ยวขออนุญาตหามันก่อนครับผม เสียดาย ถ้ามันตายมัน นี่ ตายฟรี มันเสียดายพี่น้อง มาเบิ่งอันสุดท้ายครับผม รู้สึกว่ามันสิผิดปกติครับ ว่าสิอยู่บ่อยู่พี่น้องเอ้ย ฮอยดีด โอ้ บ่อยู่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย อิหยังวะ ครับผม <coughs> ครับ เช้านี้ก็หมานมาได้ตัว <coughs> อยู่ตัวหนึ่งครับ มีเหตุการณ์แปลกๆ มากมายหลายนั่นครับพี่น้อง เก็บไม้ทายนี่ เบิ่งพี่น้อง งูพี่น้อง บ่จักว่างูหยังวะนี่ เหลือแต่ซากพี่น้องเอ้ย หนึ่ง ว่าหยังบุกินนะ กินงู โอ้ นี่ครับ งู 100% นะพี่น้อง ผมมองแล้ว นี่ก็ได้มาไงหนึ่งอยู่ครับผม ถือว่าหมานอยู่ครับ สำหรับเช้านี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ตอนนี้ก็ฮอด 51 ซับแล้วครับผม ก็ดีใจแน่อยู่ครับพี่น้อง อย่างน้อยก็ยังมีคนติดตามอยู่ครับ ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ